ตุ๊กกี้ความแตกถูกโยง ณวัฒน์ติดโควิด หลังชวนไปออกรายการ ดราม่าถูกโยงพ่วงประเด็น ณวัฒน์อิสระไกรศีลไม่ได้หยุดสำหรับตลกสาวตุ๊กกี้สุดารัตน์ ที่หลังจากเต๋าทีวีพูลเปิดอักษรย่อต่อเต่าทำเจ้าพ่อนางงามติดโควิดชาวเน็ตเม้นถามมีชื่อตุ๊กกี้หลังจากที่เต๋าทีวีพูลออกมาเปิดอักษรย่อแชร์ข่าวเมาให้คนได้สงสัยกันใน Instagram ว่าจริงๆแล้วที่ผู้จัดเวทีสาวงาม ณวัฒน์อิสระไกรศีลติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านั้นเพราะตลกดังต่อชวนไปให้ออกรายการ ซึ่งข้อมูลนี้น้ำพัชรพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์เป็นคนออกมาเปิดเผยแน่นอนว่าชาวเน็ตจึงผุดอักษรย่อของศิลปินตลกชายและตลกหญิงที่มีต่อเต่า เขียนบอกโยงให้ทราบกันจนถึงบางอ้อซึ่งข้อมูลที่เต่าทีวีพูลได้เขียนแชร์ข่าวเมาส์หลุดเกี่ยวกับณวัฒน์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น มาจากน้ำพัชรพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์โดยเต๋าเขียนใบไว้ใน Instagram ว่าความแตกน้ำมิสแกรนด์แฉณวัฒน์ติดเชื้อโควิดจากสตูดิโอดังหลังโดนตลกต่อชวนให้ไปออกรายการหลังจากเต่าทีวีพูลเปิดข้อมูลดังกล่าวใน Instagram ให้ชาวเน็ตได้มาใช้สมองทำนายกันแล้วก็มีอักษรย่อเกิดขึ้นว่าเป็นพิธีกรกตแต่ชาวเน็ตบางรายแย้งว่าอักษรขึ้นต้นด้วยตอเต่าไม่ใช่กต อันนี้ผู้หญิงชื่อตอกอที่เตี้ยๆและมีชื่อขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์จากนั้นชาวเน็ตบางรายก็โยงเอาชื่อของศิลปินตลกสาวตุ๊กกี้มาถามว่าใช่คนนี้หรือไม่สำหรับกรณีของศิลปินตลกสาวตุ๊กกี้สุดารัตน์นั้นถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องในหลายประเด็นทั้งเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ประเด็นโยงแซะณวัฒน์อิสระไกรศีลประเด็นหิวแสงเป็นต้น ในขณะที่จากข้อมูลดังกล่าวนั้นชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นคนที่ศิลปินดาราที่ถูกโยงจริงหรือไม่พร้อมชี้ไปยังสตูดิโอดังทำให้คำใบ้นั้นยังคงเป็นเพียงการคาดเดาทำนายกันไม่มีการยืนยันชี้ชัดว่าเป็นตลกอักษรย่อต่อเต่าท่านใด คงต้องรอเจ้าของโพสต์ออกมาเผยความจริงเอง